นะหนึ่ง
ภาพค้างวะโอเค
สองสามเริ่ม
เริ่มดิเฮ้ยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ GB Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมเคียวยะคุงครับแล้วก็คุณแซคนะครับเป็นพี่ชายผมเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูพี่ชายผมเล่นเทลนะครับ
ครับ
เทลเถื่อนนะครับ
วายแค่กายซะด้วยชิบหายแล้วเอ้ยไม่ใช่กะฮารุ
ดูนะครับ
โอ้ย
ดูนะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับ
รู้กดนี่
เราจะมาดูนะครับว่าเขาจะชนะหรือเปล่าครับตานี้ดูมันแข่งกันตั้งหลายตา3ตาเลยใช่ไหมนี่ตาที่3ใช่ไหม
มีตายสาม
เงา ตอนนี้นะครับนำโด่งไปแล้วครับคุณแซกกระโดดขึ้นไป
แล้วก็เอาเลยจัดเอ้ยโอ้ยกดผิด
โอ้ยเขาตามมาแล้วแซงไปแล้วครับจังหวะนี้ไม่รอดแล้วครับคุณแซก
โอ้กดผิด กด ผิด
แพ้
กดผิด กดผิดยังที่หนึ่งอยู่
<laughs> ไงล่ะไงล่ะ เงา
ที่หนึ่งอยู่
เงา
กระตุกเว้ยบอกเลยกระตุกเลยเล่นไม่ถนัด
นะครับถ้าเกิดผิดพลาดทางใดก็ขออภัยด้วยนะครับอย่างเช่นภาพอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะกระตุกมากนะครับก็คือ มันแชร์ทางสกายนะครับเพราะมันเล่นอยู่นะครับมันก็เลยแหลกนะครับ
เพราะเล่นอยู่
นะครับซึ่งผมก็กำลังโหลด อยู่นะฮะ TR Lite TR O ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อ
ALL อ๋อใช่ละ TR O เมื่อก่อนผมเล่น TR Lite ไงแล้วเซิร์ฟมันปิด
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่น TR เฮ้ยเราไม่เล่นของแท้เว้ยมันกากเกิน ใช่เปล่าใช่เปล่า
ของจริงก็ของแท้ไม่มีของแล้วครับเลยมาเล่นของเถื่อน
ของเถื่อนดีกว่า
ของเถื่อนโหดทันที ของเถื่อนนี่มาพังงาดกับของเถื่อน
มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะของแท้มันนั่นแหละมันกาก
เออนะฮะนั่นแหละ
นะฮะก็ประมาณนั้นอ่ะ
นะครับ
นะครับซึ่งเมื่อก่อนผมเล่น TR Lite
แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยประมาณนั้นประมาณไหน
ประมาณไหน <laughs> นั่นแหละเฮ้ยที่หนึ่งครับโอ้โหซักที่หนึ่งครับ อ้าวเนี่ยวิ่งแซงไปเลย
ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยดูยศเขาดิ ยศเขายศอะไร ยศเขายศอะไรเอ้ยพิมพ์บอกเขาดิอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
อืม อืม ยศอะไรวะเดี๋ยวจำไม่ได้
เขายศเกิบเว้ยเขายศเกิบแตะเว้ย
ดูฮะเดี๋ยวรอก่อน เออรองเท้าแตะเธอรู้เขาเลย
พี่แซครองเท้าแตะรองเท้าแตะพี่แซคนี่
เนี่ยครับแตะ
ยศถึงตีนใช่ไหมยศถึงเท้าเลยแหละ
ถุงเท้า ถุงเท้า
เฮ้ยไปดูให้เขาดู status หน่อย นะครับเราจะมาดู status
status เหรอ
แซคดู status หน่อยดิ
นี่ฮะ
2 นาทีละ ดู status ครับ
เต็ม
เต็มหมดเลย
เต็ม
เอ้ยลองเอาตัวให้เขาดูหน่อยดิเอ้ยไม่ต้องดูเก็บไว้เนียนๆด้วย
ตัวไม่มี <laughs> ตัวมีตัวเดียว
ไม่หมายถึงว่าเอ้ยช่างมันเถอะมาละอะไรมาละ
เดี๋ยวแกล้งเป็นผู้หญิงให้ดูเว้ย
ไปไหนมา ค่ะ <laughs> โคตรเกรียน <laughs> เฮ้ยแล้วเขารู้ไหมเพิ่มเขาเป็นเพื่อนดิ
ดูเว้ย จะดู
เพิ่มเขาเป็นเพื่อนดิ
ไม่รู้หรอกเว้ย
บอกเพิ่มเพื่อนหน่อยค่ะอะไรประมาณนั้น
แอดเฟน
เกรียน add friend add เพื่อนเว้ย ค่ะ <laughs> โอ้ ว่ะเอ้ยพี่แซค
ไม่เปลี่ยนของแล้วมันอ่ะ
เอ้ยพี่แซคเดี๋ยวเวลาตอนที่เราเล่นกันเดี๋ยวเราเกรียนคนอย่างนี้เอาว่า <laughs> เอาให้เอาพี่แจ็ค เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเราเกียนด้วยกัน
เลยแล้วแต่เว้ย
เดี๋ยวไปเกียนด้วยกัน
ตอนนี้กำลังรอเขาตอบเกมอยู่เนี่ย
ตังค์มีเท่าไหร่วะตังค์มีเท่าไหร่ ฮะตังค์มีเท่าไหร่
ตังมีอยู่แล้วเหรอแป๊บนึง ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องออกข้างนอกเดี๋ยวรอเล่นตอนนี้จบแล้ว เนาะ
เมื่อวานแวะไปปากเกร็ดกดเลย
เมื่อกี้โดนตามทันได้ไงไม่รู้เขาใส่ของแล้วเมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่ของครับ เนี่ยใส่ของแล้วเขาจะโหดมากโหดเลย
เมื่อกี้
เขาจะโหด
เกียนเนาะ
เมื่อกี้ไม่ใส่ของก็ตามมาติดๆนะ
เขาไม่ได้ใส่ของอะไรเลยอ่ะ
เออไม่ใช่เมื่อกี้ใส่ของเมื่อแต่เปิดอวตารอันที่สองถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะถอดของอวตารโอ้กดเร็วกว่าเราอีกอะ กดเร็วกว่าเราไม่ได้หรอกไอ้น้อง
นิ้วมันรัวเว้ย นะครับนี้เรามาต่อกันรอบที่2ครับไม่ใช่รอบที่2อันนี้เป็นรอบที่4เว้ยนะครับนี่กำลังกระโดดขึ้นมาโอ้โหจะมาได้วิ่งไปแล้ว
โอ้ยที่หนึ่งอยู่ที่รอบที่สี่
ยังไงครับโอ้พี่แซกเจอหมอนนอนอยู่ข้างๆครับลงไปนอนเลยไม่ต้องกลัวทีมงานลงไปรับครับผม
ที่รอบที่สี่แล้ว
นอนลงไปเลยครับ เฮ้ยนอนมาดิเฮ้ย ช่างมันครับ
อ่ะ
เรามาดูต่อครับ
ต้องเล่นเนี่ยต้องเล่นต้องมีสมาธิเงียบก่อน
จะแหลก จะแหลก เหมือนกับคนแซกวินได้เลย ยังไงอย่างนั้น
<laughs>
เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะวิ่งตามทันมาแล้วนะ
เออพลาด
มาแล้ว
เฮ้ยพลาดเว้ยพลาดเว้ย
จังหวะนี้ครับเขาแซงแล้วนะครับ อ้าวล้ม <laughs> หน้าแหกไปก่อนนะ หารอบสุดท้าย
ไม่ให้แซงหรอก ตอนนี้ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนบอกเลย
จังหวะนี้ครับกระโดดขึ้นไป อะไรวะอันนี้เรามาดูคุณแซกเล่นกันนะเนี่ยฮะ น่าเบื่อ
อุ้ยชนชนชน
เอาแล้วไงไม่รอดครับ
อุ้ยเมื่อกี้วนผิดด้วย
โอ้แพ้เอา แพ้ โอ้ยโดนแซงแน่ๆยังครองชัยชนะอยู่ตอนนี้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว
ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่
อีกประมาณ
ยังไม่ถึงเว้ย
2 วันเอาภาพค้างครับ
เกินไป2 วันเกินไป
อีก2 วันนะครับถึงจะถึงเส้นชัยนะครับ
ต่อจากนี้แหละของจริงนี่แหละ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเส้นชัยรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ โอ้รอบนี้โอ้เขาชนะครับชนะ
เอ้ยก็ลงผิดโอ้โหเกือบลงผิด
อุ้ยชนะเว้ยโอ้ เกือบแพ้เขาอ่ะโหอะไรวะ
เอ้ย ที่หนึ่งอีกแล้ว
เกือบแพ้เขาแล้วอ่ะโอ้อะไรอ่ะทำไงอ่ะ ดูครับ
เดี๋ยว
ที่3หายตัวนะครับคนที่อยู่ที่3หายตัวนะครับโอ้โปนะครับ
ไม่ใช่แข่งกันสองคน
<laughs> ดูเนี่ยโปเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อก็ไม่มีเห็นไหมขึ้นก็ไม่ขึ้นเลยเนี่ยโป
มารับเพื่อน
เห็นไหม
รับเพื่อนแล้วนี่ไง
เปิดแค่2คนอ่ะมันแฮกเอาอ่ะให้เป็น3คนอ่ะง้าวไม่ใช่ละ เก่งจังนะครับ ไอ้ฮิวได้ขอบคุณค่ะ
ครับ อืมอืมอ๋อได้จัดไป
<laughs> โคตรเกรียน
โอ้ เอา
โคตรเกรียนเลย ไม่ไง
เนี่ยตาเนี้ยถนัดสุดแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนด่านนี้เปลี่ยนด่านเว้ย เอาด่านนี้ยากผู้หญิงเหรอหญิงดุ
เออกินเลย
เอาไปไม่เขียนสาวดุน <laughs> สาวดุนค่ะเขียนเลย
<laughs>
รับรองมันออกห้องแน่
ไม่ใช่อย่า
ออกห้องแน่ๆเลยครับสาวดุนค่ะ
เราจะไม่เกรียนด้วย เออภูเดี๋ยวภูสมัครรหัสใหม่เดี๋ยวภูส่งตัวหนึ่งให้พี่หน่อยดิ
โอ้ my god ฮะ
ภูเดี๋ยวภูส่งตัวหนึ่งให้พี่หน่อย พี่อยากได้รับสองอ่ะส่งให้พี่หน่อย
ส่ง
เฮ้ย
ทำไมต้องส่งทำไมไม่เอารหัสเก่าซื้อมาแล้วส่งให้วะ
รับ เออว่ะ
เออ
เออกูโง่เลย
อะไรวะถุย
แป๊บ
ถุย
นึงเดี๋ยวขอแอด
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับเออลืมไปนึกว่าน้ำลายมันส่งไปได้เว้ย
อันนั้นก่อน
นึกว่าน้ำลายอ่ะมันจะส่งไป อีกจอพี่แท็กได้เว้ยเออ เฮ้ยตอนนี้7 นาทีแล้วอ้อคลิปก็ยาวพอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิป
เอาเล่นอีกตาหนึ่งแล้วอ่ะ
EP 2นะครับเดี๋ยวไปเจอ EP 2นะครับบ๊ายบายครับ